ตอนนี้น่าจะอยู่ชั้นที่สาม สวัสดีค่ะ ที่นี่น้ำตกเก้าโจนหรือน้ำตกเก้าชั้นนะคะ อันนี้คือบัตรเข้านะคะ คนละยี่สิบบาท พอได้บัตรแล้วก็เดินเข้าข้างในได้เลยค่ะ กันเลยค่ะ ชั้นที่หนึ่ง ดูน้ำตกชั้นที่หนึ่งไปแล้ว เดี๋ยวเราไปน้ำตกชั้นที่สองค่ะ ระยะทางห่างกันประมาณ หนึ่งร้อยเมตรค่ะ จากชั้นที่หนึ่งไปชั้นที่สอง ถึงชั้นที่สองแล้วนะคะ นี่คือน้ำตกชั้นที่สอง แล้วก็ไปต่อน้ำตกชั้นที่สาม ซึ่งห่างจากชั้นที่สามห่างจากชั้นที่สอง หนึ่งร้อยเมตรเหมือนกัน ตอนนี้น่าจะอยู่ชั้นที่สาม น้ำตกมีทั้งหมดเก้าชั้น จะเดินถึงชั้นที่เก้าหรือเปล่า ไม่แน่ใจ อันนี้ทางเดินนะ ทางเดินไม่ลำบาก เดินไม่ยาก แต่ลักษณะการเดินคือการเดินขึ้นเขา ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ใครชอบเดินป่าก็มาเดินตรงนี้ได้เลย ทางดีกว่าเดินป่าอีกนะ
ตอนนี้มันมาขอนป้อม
มะขามป้อม ไปมะขามป้อม เราเดินขึ้นมาสูงเรื่อยๆนะคะ น้ำก็ยิ่งสูงน้ำก็ยิ่งใส คนก็น้อย เพราะว่าส่วนใหญ่คนจะเล่นอยู่ชั้น ชั้นที่หนึ่ง สอง สาม น้ำน้อยแต่มีน้ำนะ เดินมาถึงแค่ประมาณชั้นที่สี่นะคะ ไปต่อไม่ไหวแล้ว ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ ยังไงฝากกดติดตามช่องแจ่มจันออนทัวร์ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ที่เราซูดีกว่า เฮ้ยของงานของงาน อะไร
เดินไม่ยากนะ
ไม่ใช่ทำเลย
เดี๋ยวก็ไปทำแลบเองไง ทางเดินขึ้นเดินลงระหว่าง ระหว่างทางเดินขึ้นเดินลงน้ำตกเก้าชั้นนะคะ ตอนนี้เราเดินลงแล้ว ตรงนี้พื้นเรียบ เดินสบายหน่อย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย มีร่มไม้ให้นั่งพักผ่อน ใครเหนื่อยก็นั่งพักก่อนนะ